นี่ก็คือ สติ ปัฏฐานสี่ข้อที่ สามนะครับ ส่วน สติ ปัฏฐานสี่ ข้อที่สี่ นะครับ ก็ เห็นการเกิดดับ นะครับ ของ ดวงจิต วิญญาณและดวงจิต หรือเกิดดับของขันธ์ห้า นะครับ นั่นก็คือสมถะและวิปัสสนา นะครับ สมถะก็คือเจโตวิมุตติ ส่วน วิปัสสนา นั่นก็คือปัญญา วิมุตติ นะครับ เพราะช่วงที่ ดวงจิต ไม่มีสติเผลอนะครับสัตว์ไม่ได้ดูลมหายใจรวมตัว เป็น ขันธ์ห้ารวมตัวกับขันธ์ห้า นะครับไม่ได้แยกออกมา ทำให้ไม่ได้อยู่กับลม หายใจเข้าออก นะครับก็ดับจากลม เผลอดับจากลม และมาเกิดที่นามขันธ์ทั้งสาม นั่นก็คือการ สร้างภพสร้างชาตินอกขันธ์ห้านะครับ โดยที่ไม่มีสติ สัตว์ไม่ได้ดู ลมหายใจแล้ว สัตว์ รวมตัว เผลอ รวมตัว เป็นขันธ์ห้ากับขันธ์ห้า เป็นขันธ์ห้า นะครับ ก็เลย ทำให้เกิดการ สร้างภพสร้างชาติ แต่เมื่อ มีสติ นะครับสัตว์เห็นว่า วิญญาณและดวงจิต ไปสร้างภพสั่งสร้างชาติในนามขันธ์ทั้งสาม ในสัญญาบ้างในสังขารบ้างในเวทนาบ้าง นะครับ ก็ มีสติก็ชี้มาที่สัตว์ว่าไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ การปฏิบัติธรรมภาวนา ก็ดับ จากนามขันธ์ทั้งสาม มาเกิดที่ ลมหายใจสัตว์ก็มาดูลมหายใจเข้าออก ซึ่งนี่คือการฝึกให้สัตว์ แยกออกจากขันธ์ห้า นะครับก็ยังไม่ได้มี สมถะ นะครับ และยังไม่ได้ วิปัสสนา นะครับ จนกระทั่ง ในสุดอินทรีย์ภาวนา ก็คือ ล้ำเลิศ นะครับ ก็ เมื่อเผลอ จากลมไปเกิดในนามขันธ์ทั้งสาม ก็ระลึกได้ก็คือมีสติ ก็เพียงแค่กระพริบตา ก็กลับมาอยู่ที่สติ ก็คือสัตว์มาดูลมหายใจเข้าออก เห็นการเกิด และการดับ ของลมหายใจ นะครับ อันนี้ก็คือ วิปัสสนา นะครับ แต่ถ้า ฝึก ไป อินทรีย์ภาวนา ล้ำเลิศ จาก สัมมาสติ